ได้ครับเป็นลังเลยนี่เป็นลังหนักมากเลย เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้ <laughs> ถ้าเกินอยู่แล้วพี่เป็นห่วง
เกิน
ล้างมือพี่โอ่งได้ครับ
มีเม็ดพวกไอ้ยังเหลืออยู่ไหม
ใช่อันนี้จะถ้าพี่เข้าเลยเข้ากลุ่มช่างอ่ะมันจะ
ตอนก่อนเห็นแบบ
real time
ถุงปะ
ไปกองอะไรตอนก่อนอ่ะ
ที่อยู่ในตะกร้าเขียวเม็ดแล้วอยู่ตรงไหน
อยู่ใกล้เขียวเนี่ย
อยู่ฝั่งโน้นว่ะพี่
เยอะ
อ้าวไม่เคยเห็นนะ
เนี่ยเห็นพี่มาเลยเดี๋ยวผมพาไปดู พี่ โอ้โหมันเร็วมาก เนี่ยพี่เจอตะกร้าเนี่ยที่เป็นถุงเนี่ยพี่เนี่ยตะกร้านี้เลย
ไหนนี่เหรอ
นั่นแหละพี่เข้าไปเลยนั่นแหละ
หรือ
นั่นแหละครับ
ตะกร้าบานเลย
ตะกร้า ดีมากครับ
โอ้
เยอะเนี่ยข้างล่างก็เพียบเลยครับพี่ข้างล่างก็มีอีกลองดูพี่แล้วเม็ดลองเลือกดูให้
ของอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหไม่รู้เลยพี่ ผมไม่ได้คัดเลย
ยังหาก่อน
ลองดูเลยครับ มีโอคลิก PCX อะไรไม่รู้ลองดูเลยพี่
อันนี้เม็ดละ
เม็ดละ5 บาทนะพี่
คืออะไร
หาตะกร้าไทย
จะดูหน่อย
พี่เน้นขอตะกร้าหน่อย
อ่ะเดี๋ยวใส่นี้ก่อนก็ได้
นะครับใส่ตะกร้านะพี่เน้นขอตะกร้ามาหลายๆใบก็ได้พี่เน้น ตะกร้าที่เป็นแบบใส่ของอะ
อันนี้ อีแกนเหรอ PCX
น่าจะเป็น PCX ถ้าผมใหญ่ๆจะเป็น PCX
อีแกนแค่เท่านี้นะ
อีเดแกน
135
ไม่มั่นใจ
เคยใช้อยู่ไซส์นี้แหละ แต่
ส่วนมากอะพี่ลองเลือกก่อนเลย
ปี้
ใช่ครับกูไม่มีโอจะเล็ก
มีสกูปปี้